สวัสดีครับ ผมนายจักราวุธเกิดช้ำ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่างิ้ว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นผู้ดูแลผู้พิการของหน่วยงาน สำหรับหน่วยงานของเรานะครับ มีผู้พิการหนึ่งคนนะครับ คือ เอ่อทิพวรรณนาจรัสนะครับ ตำแหน่งพนักงานบริการ ได้รับการจ้างงานจากบริษัท เปาโลเมทิกจำกัด ซึ่งผู้พิการก็ได้รับการจ้างงานปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่างิ้วมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ห้า คนนะครับ รับผิดชอบทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน ประชากร สองพันห้าร้อย กว่าคน ในแต่ละวันก็จะมีผู้รับบริการเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ ซึ่ง เอ่อเราก็ได้มอบหมายให้ผู้พิการเนี่ยช่วยในส่วนของการคัดกรองเบื้องต้น ก่อนที่คนไข้จะมาพบเจ้าหน้าที่นะครับ ที่พิการผู้พิการช่วยได้ก็อย่างเช่น การวัดความดันโลหิต การชั่งน้ำหนัก การวัดส่วนสูง หรือว่าการวัดไข้ให้กับผู้รับบริการเนาะ จุดพัฒนาที่เห็นจากตัวผู้พิการเองนะครับ ก็จะมีความชำนาญในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำงานได้รวดเร็ว มีการพัฒนาตัวเองเสมอ แบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ช่วยพัฒนาองค์กร สามารถทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเวลาให้กับผู้รับบริการมากขึ้นนะครับ เพราะว่ากิจกรรมบางอย่าง ผู้พิการก็สามารถทำแทนเจ้าหน้าที่ได้นะครับ แนวทางในการพัฒนาศักยภาพผู้พิการ เรามีแนวทางในการพัฒนาของผู้พิการอย่างต่อเนื่องทุกๆปีนะครับ มีการอบรมหลักการทำงานนะครับ ให้สะอาดปราศจากเชื้อ เพิ่มเติมให้กับผู้ผู้พิการนะครับ ที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้รับการอบรมเรื่องของการบริการได้ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์นะครับ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่างิ้วนะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทเปาโลเมติกจำกัด ที่ได้จ้างงานผู้พิการให้กับหน่วยงานของเรานะครับ ทำให้ผู้พิการมีรายได้ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่เป็นภาระของครอบครัว และก็ยังมีประ เอ่อประโยชน์ต่อหน่วยงานของเราเป็นอย่างมากนะครับ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนใน ทุกๆปีนะครับ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพวรรณ นาจรัส พนักงานบริการทั่วไป ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป ปฏิบัติงานใน ตำแหน่งทำงานพนักงานบริการทั่วไป โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่างิ้ว สนับสนุนการจ้างงานจากบริษัทเปาโลเมดิกจำกัด งานที่ได้ปฏิบัติทำความสะอาดโรงพยาบาล รพสต งานบ้าน งานครัว เก็บเอกสารให้เข้าที่ และเก็บให้เรียบร้อยมากยิ่งขึ้น เอกสารต่างๆ นำไปส่งธนาคารและสำนักงานหน่วยงานต่างๆ ก่อนกลับบ้านดิฉันก็จะเก็บขยะทุกห้องไปทิ้ง และคัดแยกขยะ ไปทิ้งให้เป็นที่ให้เรียบร้อย และการและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ก่อนทำงานหลังจบการศึกษา ก็ทำงานไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้าน ไม่กล้าออกไปไหนรู้สึกท้อ และอยู่กับครอบครัวช่วยคอยช่วยเหลือนะคะ หลังจากการได้การจ้างงานชีวิตดีขึ้น และดีใจมากที่ได้รับการจ้างงาน รู้สึกภาคภูมิใจ มีความสุข มีรายได้เป็นของตัวเอง การได้เข้ามาทำงานในหน่วยงานแห่งนี้ทำให้มีทักษะการทำงานมากขึ้น ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่นงานต่างๆ งานจัดเก็บเอกสาร และการปรับตัวเข้าหาเจ้าหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น และเข้าหาผู้คนในชุมชน และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจากการทำงาน มีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีเงินออมมากขึ้นนะคะ คุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงานทำให้ดิฉันมีรายได้ และเข้าสู่สังคม เกิดการยอมรับจากหน่วยงานและชุมชน รายได้บางส่วนสามารถนำเงินมาลงทุนทำอาหารเพิ่มรายได้ขายตามหมู่บ้าน ในชุมชน และดิฉันยังมีเงินไปฝากที่ธนาคารทุกๆเดือนด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัทเปาโลเมดิกจำกัดเป็นอย่างยิ่งที่สนับสนุนการจ้างงานทำให้ดิฉันมีงานทำและมีรายได้เป็นของตัวเอง และสามารถช่วยเหลือครอบครัวมีเงินออม และสามารถช่วยเหลือชุมชน อีกทั้งทำให้ทำงานใกล้บ้าน ไม่ต้องเดินทางไกล และดิฉันจะตั้งใจทำงานสมดังที่บริษัทเปาโลเมดิกจำกัดเป็นผู้สนับสนุนการจ้างงาน มาณโอกาสนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ